สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับ วิดีโอนี้ให้ดูเลขดับร้อยหน่วย มีคนคอมเมนต์เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้แทงเลขดับ แสดงว่าไม่ได้จดการบ้านเลยคนคนนี้ มาเพื่อจะดูเลขเด่นอย่างเดียว เลขดับมันคือเลขเด่น ที่เหลือคือเลขเด่นนะครับ การเล่นหวยนี่จงใช้ ความคิดพิจารณาให้ดีตามที่อาจารย์บอกนะครับ นี่คือการบอกไปในในว่าดับ หลักไหน ที่มันเหลือนั่นแหละครับคือเลขเด่น แล้วพออาจารย์โพสต์ ต่อไปเนี่ย ทุกคนก็จะได้ไม่งงว่ามันจะเหลือเลขเด่นมา จับกันพอดีเป๊ะเลยเข้าล็อกกันนะครับ เพราะตอนนี้อาจารย์กำลังเตรียมข้อมูลส่ง ให้กับ บางกลุ่มอยู่นะครับที่ ที่ช่วยเหลืออาจารย์อีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่า ต้องเป็นทีละสเต็ปไปครับตรงนี้ก็คือการโพสต์ให้ดูข้อมูล เด็ดเหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นให้ดูไว้ครับ ถ้าท่านไม่อยากจะดูเลขดับช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเข้ามาครับเพราะอาจารย์ก็ จะโพสต์เป็นชุดๆเป็นทีละสเต็ปไปนะครับจะได้ จะได้เก็บข้อมูลได้ทีละช็อต สำหรับคนที่ทำการบ้านนะครับเรามาสืบหาเลข ที่จะปรากฏสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะ อีกตั้งหลายวันครับไม่ต้องกลัวไม่ทัน เอาเป็นว่าให้ท่าน ไปดูวิดีโอเก่าๆก่อนก็ได้ครับแล้วก็มาตามจับ เลขที่อาจารย์โพสต์ล่าสุดถ้าอันไหนเจอเลขดับก็ไม่ต้องคลิกดูครับ ให้ดูวิดีโอเก่าที่เป็นเลขเด่นแล้วก็จะได้จับคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องใจร้อน อาจารย์ก็ มึนงงครับเพราะว่า จะต้องคำนวณไปด้วยนะและจะต้องตอบ คำถามเยอะแยะมากมายด้วย มันจะเป็นการบั่นทอน ให้เวลา เปลืองโดยใช่เหตุครับเพราะฉะนั้น ถ้าคอมเมนต์ไหนไม่เกิดประโยชน์ก็ ก็ยังไงดีก็ ก็ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ครับพิมพ์ พิมพ์เป็น ช่วยตอบกระทู้ให้เพื่อนๆตอบตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆดีกว่าครับ อย่าได้เคืองอย่าได้โกรธแค้น ความสบายใจ <coughs> ความสงบนิ่งนี่มันจะมองเห็นเลขเด็ดเองครับ มาดูเลขดับ เพื่อพาไปสู่เลขเด่นนะครับ โปรดจำไว้ดีครับ เพราะบางสูตรนี่อาจารย์ทำจากเลขดับนะ มันถึงได้เกิดเป็นเลขเด่นนะคุณรู้ไหม อาจารย์ดับตั้งสามหมื่นสูตรนะ มันถึงได้เหลือ หัวกะทิชั้นเยี่ยมสามร้อยงวดสี่ร้อยงวดนะครับ จงเข้าใจตรงนี้ เลขดับ ที่อาจารย์ทำมันก็คือเลขเด่นที่มาโพสให้ดูบางสูตรนะ เพราะฉะนั้นมาที่นี่จะมีทั้งเลขดับและเลขเด่นที่นำเสนอให้ เพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจให้ดีครับ อย่ามึนงงอย่าตีมึนนะอย่ามาแบบมึนๆอย่ามาแต่ว่า เร่งเร้า จะให้ได้ดังใจ อาจารย์ก็พยายามเร่งรีบให้ครับ แต่ว่ามันช้าหน่อย นะครับเลขดับนั่นแหละคือที่อาจารย์ทำกลายเป็นเลขเด่น บางสูตรนะ มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยครับเลขดับหรือเลขเด่นเนี่ย ที่อาจารย์เคยบอกไว้แล้วว่าอย่าเลือกสูตรนะ สูตรใดสูตรหนึ่งเพราะทุกสูตรมันมีความหมายทั้งหมด การสืบสวนสอบสวนเขาเก็บแม้กระทั่งขี้เล็บเศษเล็บเลยนะ ขี้ใครนะขี้มือเนี่ยเวลาเขาตรวจสอบ ดี เอ็น เอ นะครับเห็นไหมรอยนิ้วมือบนกระจกบน ฝาผนังก็จะเก็บ ลายนิ้วมือเพื่อไปเจาะ หา ดี เอ็น เอ เหมือนกันนะที่เราทำนี่ก็คือ เราจะสืบเสาะจากทุกทุกเซลล์ทุกๆอนูของความน่าจะเป็นนะ กองสลากก็ไม่ได้ตั้งวงล้อเลยตอนนี้แต่เราบางอาจ วิเคราะห์คำนวณล่วงหน้า นี่คือการทำนายอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูครับต้องดูบังคับเลยนะ ต้องดูนะอยากรวยต้องดูเออคำนี้เหมาะสมนะครับ นะ ถ้าเกลียดเลขก็ ยังไงดี ก็ต้องต้องดูนะถ้าอยากจะรวยนะครับ โอเคเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งดับร้อยหน่วยนะดับหัว ดับท้ายเนี่ยคือดับได้สองตำแหน่งนะ แต่บอกไว้ก่อนนะครับนี่เป็นเพียงข้อมูลนะ ถ้าของ ทุกคนมันเด่นนะห้ามดับนะ เดี๋ยวมาด่ากันทีหลังมันไม่ใช่เรื่องนะครับ นี่เป็นวิชาความรู้อีกแขนงหนึ่ง สำหรับ นำไปสืบหา ดูหน้าตาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูเลยนะครับ มาที่นี่ต้องขยันดูขยันจดนะครับไม่งั้นไม่ประสบความสำเร็จนะ มัวแต่เออเอออาอามึนมึนตีมึนไม่ได้ครับไม่ได้ ทำตัวสมัยเมื่อสมัยเรียน คุณไปเรียนคุณไม่สนใจมัวแต่คิดแต่เรื่องอื่นอาจารย์พูดไป ไม่ได้เข้าหูของคุณเวลาสอบคุณก็สอบไม่ผ่านต้องมาซ่อมอีก แต่ตรงนี้คุณซ่อมไม่ได้นะคุณเสียเงินแทงไปแล้ว บางทีไม่ได้เห็นตัวเด่นไม่ได้เห็นจุดเด่นที่อาจารย์จี้จุดให้ดูนะ เสียโอกาส ต้องเจ็บใจอีกสิบห้าวัน นั่นแหละเสียเงินไปแล้ว มานอนเจ็บใจทั้งวันทั้งคืนอีกรอแล้วรอเล่า นะงวดใหม่จะมาถึง ไม่ใช่ครับ คุณต้องทำเวลาพูดห้ามโกรธกันนะครับพี่น้องพ่อแม่ นะครับปู่ย่าตายายทุกท่านนะ มาด้วยความหวังดีครับอาจารย์หวังดีกับทุกคนนะ เนี่ยดับตัวหน้าตัวหลังครับตัวตัวกลางนี่อย่าดับเด็ดขาดนะจำไว้นะ ดับร้อยกับหน่วยนะคัด H and F นี่ อย่าเอาไปดับตัวกลางใช่นะเห็นไหม ห้ามดับครับดับหัวดับท้าย เดี๋ยวต้องรีบอัดอาจารย์หิวข้าว น่าจะมืดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาไวเหลือเกิน จะกินน้ำก่อน วิดีโอทุกวิดีโอที่อาจารย์อัพอัดขึ้นมาให้ดูนะมีคุณค่ามากๆสำหรับอาจารย์นะก็จะคำนวณก็จะทำได้นะ ก็จะบันทึกได้นะ บางคนมันดูแค่แวบๆเนี่ย คิดว่ามันจะง่ายๆไม่มีคุณค่า ต้องการมาดู เลขเด่นทำไมมาโพสเลขดับเนี่ย เฮ้ยเซ็ง เบิร์ดเซ็ง อยากดูเลขเด่น มาเจอเลขดับ นี่คือเลขเด่นครับ แต่ว่ามันดับตายแล้วเกิด คือตัวที่ตายก็ตายไปครับมันเหลือตัวที่เกิดอยู่ไงต้องจำไว้ครับ งวดที่สี่สิบสองครับดับร้อยหน่วยนะ หนึ่งนะครับเก้ากับห้าแล้วออกเก้าสามห้าดับร้อยดับหน่วยมันไม่มาครับเห็นไหม อ้าวละงวดที่แล้วดับเก้าเห็นไหมครับ เราดูกันนะเห็นไหม ร้อย หน่วยดับอยู่ครับ วันนี้หกครับ นะ นะอย่าไปดับตรงกลางนะครับจำไว้เลยนะอย่าไปดับตรงกลางนะ ให้ดับร้อยดับหน่วยนะ ตรงกลางอย่าไปดับมันนะครับ เวลาเสนอสูตรต่อไปนะครับตรงนี้ห้ามนะห้ามดับห้ามดับ เอาดับตรงนี้ครับดับตรงนี้ห้ามดับตรงกลางครับจำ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 ไว้นะ อ่า นะครับหกดับร้อยหน่วยครับ อย่าไปดับ หลักสิบนะตรงนี้ไม่ดับนะ อ่า ดับร้อยดับหน่วยนะพูดถึงงวดต่อไปนะครับโอเคนะครับวิดีโอนี้นะ คงจะมีประโยชน์ สำหรับคนที่อยากจะดู นะครับ คนที่ไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรครับก็ข้ามข้ามไปก่อนก็มาดู อยากสอบผ่าน จะต้องรักมันครับ ตัวเลขเนี่ย หัดใจเย็นๆนะครับแล้วเงินจะเข้ากระเป๋า ของคุณนะ โอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์มีวิดีโออื่นที่จะต้องทำให้ดู พอดับทั้งหมดที่เตรียมไว้ปุ๊บต่อไปก็จะเหลือแต่เลขเด่นนะเพราะฉะนั้นปูเสือรอไว้เลยครับ กดติดตามหรือยังครับกดที่กระดิ่งด้วยนะ อย่าคิดว่าตัวเองเกิดมาไม่เคยติดตามใครนะ ไม่เคยก้มหัวให้ใครอย่าคิดแบบนั้นนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ